เฮ้ย ได้ครบแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะคะ กับ Puzzle Event หรือว่าการเก็บสะสมจิ๊กซอว์น้องช็อกโก้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครเก็บสะสมจิ๊กซอว์จนได้ครบแล้วแบบพี่กูแบบนี้ ก็จะได้น้อง Fashionista Choco และ ห้าสิบ รูบี้ไปครอบครองนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่กูได้ครบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่รับรางวัลอย่าลืมไปรับรางวัลกันด้วยนะ เออน้ำตาจะไหล เฮ้ย get reward get reward ได้เลยป่ะ เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย เป็นไงล่ะ นี่นะคะ ได้ puzzle ครบแล้วนะคะ มีแสงวับแวบวับแวบเต็มไปหมดเลย แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่ารางวัลก็คือน้อง Fashionista Choco และ ruby ห้าสิบ อัน Get reward boy Complete เรียบร้อยแล้ว ถ้าใคร get reward แล้วก็จะขึ้น complete แบบนี้นะคะ ออกไปดูข้างนอกกัน อยู่ไหน gift box สินะ เอาไหนอะ ไหนอะ สรุปฉันได้แล้วใช่ไหม reward อะ อ๋อได้แล้วสิ นี่ไง ได้มาแล้วนะคะ ดูจาก ruby ที่ได้แล้วก็ไปที่ My Team Last Test นี่ไงได้น้องช็อกโก้มาแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่เก็บสะสมครบแล้วอย่าลืมรับของรางวัลกันด้วยนะนี่ ได้มาแล้วน้องช็อกโก้นะคะ ก็น่าจะเอาไปอัพตัวเดิมแหละตัวที่มีเนาะ เฮ้ย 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 อยู่ไหนเนี่ย โอเค อยู่นี่ น้องช็อกโก้คะ level up ค่ะ ตึ๊บ ก็เพิ่ม max level ไปนะคะสำหรับน้องช็อกโก้นะคะ เฮ้ย ได้กันหรือยังเอ่ย Puzzle Event นะคะ การสะสมจิ๊กซอว์ ตอนนี้เนี่ยใครที่ได้ครบแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ และอย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะจ๊ะ เต้นแต่ อย่าลืมนะว่าใครที่ยังสะสมไม่ครบนะคะ ต้องรีบไปสะสมด้วยนะ แต่ละตำแหน่งนะคะ แต่ละ puzzle แต่ละชิ้นเนี่ย พี่โอกูทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วว่าหาได้จากไหนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังหาไม่ได้ กดได้ใน description ด้านล่างได้เลย จะมีแยกเอาไว้ให้นะคะว่าหาชิ้นไหนหายังไงนะคะ แล้วก็หากันให้ครบละกัน แล้วก็อย่าลืมรับของรางวัลกันด้วยนะจ๊ะ โอเค เรามาทวนกันสักหน่อยนะคะ สำหรับการเก็บสะสมจิ๊กซอว์นะคะ ว่าได้จากไหนบ้าง จิ๊กซอว์ ส่วนแรกนะคะ ส่วนที่หนึ่งนี้นะคะ สะสมได้จากนี่เลย Main Stage นะคะ ในด่านสีแดงแบบนี้นะคะ แต่ว่าพี่กูแนะนำว่าให้เล่นด่านที่สิบสองนะคะ นี่ ทำไมถึงต้องเล่นด่านที่สิบสอง เพราะว่าด่านเนี้ยมันใช้ขนนกแค่หนึ่งเท่านั้นเอง มันจะได้ไม่ต้องไปเปลืองเล่นขนนกเยอะๆไงคะ ก็เล่นทีละหนึ่งนะคะ แล้วก็สุ่มไปจนกว่าจะได้จิ๊กซอว์ที่ได้นะคะ เป็นแบบสุ่มนั่นเองนะ ส่วนชิ้นส่วนที่สองนะคะ ด้านขวาบนนะคะ อันนี้เนี่ยได้จากไหน นี่เลย Special Stage นั่นเองนะคะ จิ๊กซอว์จะได้จากในนี้นะคะ ใน Sweet Candy Pop นั่นเอง สามารถเล่นอันไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จิ๊กซอว์ก็จะได้เมื่อสุ่ม แล้วก็จิ๊กซอว์เนี่ยจะสุ่มได้เมื่อเราชนะด่านนั้นๆนะคะ ก็สามารถหาได้จาก Special Stage นะจ๊ะ ส่วนจิ๊กซอว์ส่วนที่สามนะคะ ซ้ายล่างนะคะ หาได้จาก Arena Mode นั่นเอง Arena Mode นะคะ เราต้องชนะด้วยและถึงจะสุ่มได้นะคะ ก็ได้ยากไปอีกสำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บสะสมให้ครบ อย่าลืมมาเก็บสะสมให้ครบนะจ๊ะ ส่วนสุดท้ายของจิ๊กซอว์นะคะ ด้านล่างนะคะ ขวาล่างก็ได้จาก พี วี พี Mode นั่นเอง ตรงนี้จะได้ยากกว่าตัวอื่นนิดนึง เพราะว่าเราต้องชนะ พี วี พี ด้วยนะคะ เล่นชนะแล้วถึงจะสุ่มได้อีกทีนะคะ เป็นไงกันบ้างสำหรับ จิ๊กซอว์อีเวนต์นะคะ Puzzle Event นะ ก็เป็นอะไรที่แจกของค่อนข้างดีนะ ก็คือแจก Ultra Master Limited Edition ด้วยนะ น้องช็อกโก้เนี่ย แล้วก็บวกอีก ห้าสิบ Ruby สำหรับใครที่เก็บสะสมได้แล้ว อย่าลืมรับของรางวัลกันด้วยนะจ๊ะ พี่กูก็หวังว่าเกม Line Ranger จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้เราได้เล่นกันอีกแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยใครที่เก็บสะสมได้ครบแล้วต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่กูลาไปก่อนค่ะ และอย่าลืม กด Like กด Subscribe และกดแชร์พี่กูด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger อย่าลืมว่าสามารถกดติดตามกันได้ใน YouTube Channel Kukku Channel นี้นะคะ หรือว่าเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ facebook dot com slash Kukku Channel วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย